โอ้ยประธานเป้สตานหนึ่งร้อยหกให้ตายเถอะพระเจ้าล่างใหม่ล่าสุดนะะสุดมากนะคุณผู้ชมบอกตรงดูผมไปเล่นมา 8นัดอะสลูกเข้าไปแล้วอะครับเฉลีย่ยเนี่ยนัดละกี่ลูกครับเนี่ยโอ้ยตันแม่งร้อยหกบวกกับสูสไตล์การอัพจีเนี่ยเนี่ยคิดมาอย่างดีเหมาะสมที่สุดสำหรับประธานเป้ร่างนี้แล้วนะฮะนั่นก็คือ906 11 14นะ9 0 6 11 14นะครับผมมาสไตล์การอัพนี้ เหมาะสมที่สุดสําหรับประธานเป้ล่างใหม่ล่าสุดผมคิดและช่างน้ําหนักไปอย่างดีอ่ะแค่นั้นแหละและที่บูธเนี่ยจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากสไตเกอร์นะครับต้องสไตเกอร์เท่านั้นนะคุณผู้ชมสําหรับประธานเป้ล่างใหม่และดูพื้นหลังโคตรแอคอาร์ตสมาร์ทด็อกเลยนะครับเนี่ยมั่นใจจัดโอ้โหกอดอกนี่คือท่าดีใจที่ยิงเข้าไปแล้วนะคุณผู้ชมล่างมาริดา จะสูงอยู่ที่178นะฮะอายุ26ปีเนี่ยคือร่างปัจจุบันในชีวิตจริงของประธานเป้เลยนะคุณผู้ชมและก็จะถนัดเท้าขวานะครับผมก็เหมือนในชีวิตจริงเดะนะฮะโอ้มายก็อร่างนี้มาในไวโกโพสเชอร์ซะด้วยวะ่ะคุณผู้ชมสามารถเล่นปีกซ้ายได้ปีกขวาได้ปีกต่ำเนี่ยก็เล่นได้เหมือนกันนะฮะแต่จีเนยียตแนะนําเลยกองหน้าเท่านั้นประธานเป้ต้องของหน้าเท่านั้นดีที่สุดแล้วนะฮะไปดูข้าพลัง สุดมากสีเขียวเข้มเนี่ยคุณนะ่าสมบัตหลักของกองหน้าที่จําเป็นเกี่ยวกับประธานเป้เนี่ยผมอัพมาให้หมดแล้วนะคุณผู้ชมจะตานอยู่ที่106อยะฮะดูเกมลุกการควบคุมบอลเลี้ยงบอลหรือว่าเลี้ยงบอลด้วยความเร็ทำดีสุดมากไปกับบอลได้ดีอย่างแน่นอนนะคะสู่สไตล์การอัพน,นี้นะเกมลุกหรือว่าการหาช่องเนี่ย 94สีเขียวเข้มคุณผู้ชมบอลเนี่ยมันจะไม่เอ่ยอย่างแน่และเมื่อกองกลางหรือว่าปีกได้บอลเนี่ยมันพร้อมที่จะวิ่งหาช่องอยู่ตลอดเวลาครับถ้าไม่เชื่อเนี่ยลองอารแบบนี้เอาไปเล่นเองดูคุณผู้ชมจะรู้เห็นความแตกต่างว่ากองหน้าที่ดีเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมและการควบคุมบอลเลี้ยงบอลหรือว่าเลี้ยงบอลด้วยความรวดต่าเนี่ยดีมากๆเลยนะครับนี่ย9 0 9 2แล้วก็8 5ไม่ได้แย่เลยนะครับผมประธานเป๊เก่งแบบไหนในชีวิตจริงอะในเกมก็เก่งแบบนั้นแหละคุณผู้ชมแล้วสุดสไตล์การอารนี้เสริม อาจัดจัดดูการยิงดูการจบสกอร์นะครับ9 6สีเขียวเข้มอะคมมากกดยิงธรรมดาก็คมแล้วนะครับผมการปั่นเนี่ยผมคิดว่าพอใช้ได้นะลูกเคิร์มเนี่ยอาจจะ8 2ไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่ได้แย่จนเกินไปนะคุณผู้ชมถือว่าอยู่ในระดับกลางๆนะครับแต่ดูการจบสกอร์กดยิงธรรมดานี่โอกาสเข้าสูงกว่าการยิงปั่นแน่นอน100%นะคุณผู้ชมแต่มักก็จะมีข้อเสียนะครับนั่นก็คือลูกเคดดิ้งเห็นปะ 62สีแดงแปดเลยนะครับเนี่ยเกี่ยวกับการโม่งของประธานเปอ้อะหัวใสๆที่ไม่มีผมทำไมมันโม่งไม่ดีวะาพ้อก็โธถ้ามันโม่งดีเนี่ยมันจะเกิน เกินความเป็นจริงจนเกินไปอ่ะเพราะว่าในชีวิตจริงประธานเต้ก็เล่นลูกการอากาศไม่ค่อยดีนะครับเนี่ยแต่ดูสุดสไตล์การ,การ,การัพนี้สปีดต,ต้นทันร้อยอ,อ่ะคุณผู้ชมคิดว่างไงเกมลุกการหาช่องเนี่ย94ดีแล้วและคอมโบกับสปีดต้นที่ทันร้อยแบบนี้กองหน้าที่ไหนอะครับที่มันจะสุดแบบเนี้ยคุณผู้ชมลุงลุมหลบไปเลยเมื่อประธานเต้ร่างใหม่มา โอ้โหกองหลังเจอประธานเป้ล่างนี้ไปเนี่ยจะเป็นยังไงครับเนี่ยจะโดนถล่มหรือเปล่าให้อยู่อยู่ในมือชี้เนี่ยด็กแค่นั้นแหละสปีดเนี่ยก็ยังดีอีกเข้าสิบแปดก็เกือบตันร้อยอ่ะคุณผู้ชมไวครับถ้าแทงหลุดเนี่ยยังไงก็คือหลุดใครก็ตามไม่ทนันฟังผมไว้ใครก็ไม่มีสิทธิตามประธานเป้ทันร้อยเปอร์เซ็นต์และที่สำคัญยังมี k i ้ k i n g power ที่แรงอีกโอ้โหจบสกอ์คมสปีดต้นมีเกมลุกหาช่องดีบอดไม่เอ๋อและยังมีตีนหนัก เวอร์ปะ่ะครบเครื่องมากนะคุณผู้ชมแต่ก็จะมีข้อเสียอยู่ดีนะครับส่วนมากนักเตะที่เล่นเก่งมักจะลูกหัวไม่ดีและความแข็งเก่งไม่มีลูกจ้ำก็ไม่มีอีกเช่นเคยนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยเล่นนักเตะให้ฉลาดนะมีข้อดีข้อเสียนะครับเนี่ยแต่บาลานซ์เนี่ยสุดมากคือเอาง่ายคุณนสมบัติหลักของกองหน้าเนี่ยประธานเป้เนี่ยมีมากมีมากจนดีจนเกินไปด้วยบอกตรงนะคุณผู้ชม โอ้แต่ก็แลกกับสเตมินานะครับที่ยืนเต็มเกมไม่ได้อย่างแน่นอนนอกจากเราจะเอาไปตั้งแท็กติคโค้ดให้ประธานเป้ไม่ลงมานะครับมันถึงจะยืนเต็มเกมได้อย่างแน่นอน100%เนะคุณผู้ชมแค่85สาเองนะครับเนี่ยสำหรับสเตมินะ่ใช้2เท้าได้ไฮนะคุณผู้ชมมันสื่อให้รู้ว่าใช้ขวาได้อย่างเดียวนะครับอย่าให้ใช้เท้าซ้ายเด็ดขาดมันจะไม่ถนัดอย่างแน่นอนมันใช้2เท้าไม่ได้แบบเวลี่ไฮอะคุณผู้ชมและสกิลเนี่ยสุดมากๆนะคุณผู้ชมดับประทาน ช็อปเทิร์นลองแรงช์เคลเอร์ลองแรงช์ชูตติ้งโอ้โหเฟิร์สไทม์ช็อตเบมินาลวินิชชิงสกิลการยิงเนี่ยครบเครื่องมากๆเลยนะคุณผู้ชมแต่ถ้าใครอยากให้สาใจเนี่ยใส่ไลทิ้งช็อต ไปอีกหนึ่งก็ได้นะครับเกี่ยวกับสกิลการยิงนะฮะก็จะมีเสริมนะครับมันเลขลุกหัวไม่ดีใช่ไหมการกระโดดเนี่ยมันเป็นข้อเสียมากๆใช่ไหมคุณผู้ชมเราก็ต้องเอาสกิลเนี่ยมาทับถมข้อเสียเนี่ยเพื่อที่จะให้มันบาลานซ์นะคุณผู้ชมนั่นก็คือสกิลแย่งหมงนะสกิล heading ใส่ไปนะครับ r i s i n งช็อ t นะครับผมโซคอนโทนก็ไม่มีนะครับแล้วก็ fighting ิริตนะคุณผู้ชมใส่ไปให้หมดถ้ามีน่ะมันจะโกงแบบโคตรมหาเทพโกงหัวเขียวเลยก็ได้ โอ้โหคำพูดนี้ใครเล่นฮอนจะรู้ดีนะคุณผู้ชมจะตันอยู่ที่106เลยนะครับเนี่ยถ้ามาอยู่ในมือชีเนี่ยเนี่ยรอดูได้เลยนะครับว่าฝ่ายน้องข้ามเนี่ยจะชิปหายจะบันไร้ไ้ขนาดไหนจะโดนประธานเป้ยิยงถล่มได้สักกี่โลกอะ่ะแล้วเราไปดูกันได้เกม มาแล้วครับผมสามคู่ติดสักทีค่ะขอแบบตึงๆเลยนะพวกพอดีว่าเกมนี้ประธานเป้พี่มันจะแบกไว้นั่งโอ้ my god 4 2 1 3บอกคุณผู้ชมโอ้โหกองหน้าในเป็นนูนเยต101เองเหรอครับเนี่ยจะสู้กับประธานเป้106ในเกมนี้ได้หรือเปล่าระหว่างกองหน้า แต่ฝั่งตราข้ามก็มีเนย์มาร์กับเมสซี่นับที่เดอะแบกนะครับนี่โอ้ไม่ก็กลัวจังเลยอ่ะครับวัดไม่ละ่ะระหว่างนูนเยสลิเวอร์พูลส่งเข้าประกวดกับประธานเป้ไรอันมาสลิดส่งเข้าประกวดในเกมนี้ว่าใครจะเป็นกองหน้า MVP ในเกมนี้ฮะแล้วเราไปดูกันได้เกม แล้วเกมนี้เราดีเป็นชาวบ้านซะด้วยประธานเป้นเนี่ยสลวดทางเรียบใช่ไหมคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นมันจะเกียร์ลูกเปิดได้ง่ายม<บ>ากๆเลยนะฮะถ้ากุริตแทงดีจังหวะนี้โอ้จบละไอสัตว์กุร <c oughs> ิแทงไม่ดีก็จบสิครับผมถ้าหลุดแล้วไม่มีใครตามทันแน่นะจรวดหะโอ้ไมค์กอสเกือบดันเปิส เอาว่ะมันกล้าทักทายจีเนียด้วยว่าเสียวเหมือนกันนะครับเนี่ยแต่อย่างโดนยิงอะครับทําไมนายไม่ยิงเลยวะพวกโยนโย,โยโนไปครับผมประธานเป้อยู่ไหนวะยังไม่ได้สมัมผัสบอลสิบสามนาทีประธานเป้เรายัางไม่ได้สมัมผัสบอลอ้าวนี่ไงมีความไวดับหลอดประตูปั้นนี่ไงล่ะครับถ้าได้สมัมผัสบอลทีเนี่ยรู้เรื่องอะแค่นั้นแหละ โอ้โหดูดิครับเห็นไหมจรวดทางเรียบอ่ะเข้าบอลประตูแบบโคตรไว,วอ่ะดูอีกทีแล้วอ่ะเสียบอลไปแล้วนะครับเนี่ยสำหรับนายประตูฝ่ายตรงข้ามอ่ะโอ้โห,โโหนี่มันจรวดทางเรียบของจริงแล้วช็อปเทิร์นหลอกประตูด้วยนาตะกี้นิ่งจัดนะครับนิ่งจัดนะแค่นั้นแหละเอาแล้วได้ส่วนอีละดูมันหาช่องปาดไปทําชิงก่อนหนึ่งสเต็ปไม่ถึงเลยมาเฉยอ้าว ผู้ชมประธานเปหาช่องแล้วอุ้ยมันหาช่องดีมากเลยนะนี่บอลไม่เอ่เลยอะ่ะเวลากองกลางได้บอลสังเกตดูประธานเป้แล้วกุลิตกุลิตเติมหลอดมั่วไปประธานเป้สั้นเปิดทาช็อตซ้อมศูนย์ไปแล้วอ่ะครับผมคมมากฮะสูสไตล์การเอาของจีเนียดแค่นั้นแหละออกเลยไหมถ้าออกแถมแน่ยังไงอ่าเรียบร้อย เอ้าไม่ออกก็ <c oughs> ค,คิดว่ามันออกนะจริงๆมันเปลี่ยนตัวอุ้ยฝ่ายเราข้ามเอาประธานเปล้ลงมาว่ะคุณผู้ชมใช่ปะใช่บอกว่าเดี๋ยวจะขอดูแป๊บนะครับรอมันทําเขี่ยออกก่อนรอเกมตายก่อนถึงก็เปลี่ยนนุ่นเย็นเลยหรอฝ่ายเราข้ามอะ่ะบอกแล้วว่าประทานเป้มันคมกว่าอยู่ละถึงนายเอาประธานเป้ามาก็ก็เป็นได้แค่ตัวปลอมอะครับตัวจริงอยู่ทีมพี่ละไอ้นะ้องดูดูวิ่งแล้วเฟก ชอ็อตโอ้โหแต่ไม่หลงว่ะสวยวิ่งละวิ่งละวิ่งอีกละวิ่งอีกละโอ้โหแต่ไม่หลุด6-0เดียวไหมไม่ได้ว่ะเสร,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 ร็จเราดีครับสวยไม่ได้สวยหรอกใส่รัคตอนนี้เรานำ2-0เราก็ชิวได้นะฮะชิวได้ชิวได้ แฟกช็อตแบ็กเติมไปละจ้าขอลองลูกหัวไหนลูกหัวไม่ดีนะอขอลองโอ้โหไอสัตว์กูจะเปิดไม่ทันเป๊ะแต่เป็นเมสซี่เฉยแล้วมองเข้าด้วยนะประเด็นนะ่ะสามศูนย์ไปแล้วในนาทีที่37โอ้โหเมสซีเ่เฉยเฉยเลยอ่ะดูที่ฝันเข้าประธานเป๊ะป่ะบโ้โห,โโหร่างทีมชาติสู้ล่างใหม่ล่าสุดไม่ได้หรอกสตาร์ตตั้ง106อ่ะแค่นั้นแหละ ยังไงพระเต้อุ้ยมีดับโอ้ยมีดับประัานด้วยนะครับเนี่ฝ่ายเราข้ามอ,อะเอาอะมือไว้เหมือนกันนะครับนี่โอ้ยโทษทีน้องนายคมไม่พอวะ่ะล่างคมคม,คมเนี่ยมาอยู่ทีมเราหมือละตัวปอมก็ตัวปอมมันอยู่วันยังข้ามอะคร,รับผมถ้าตะกี้มันใช้ประธานเต้ล่างใหม่บวกกับกสุดสไตล์กันอัพชิเนียเนี่ยเข้าร้อยบอกตรงช็อปดับประธานไปเกียวมาดิครับประธานเป้ โลน่าจะเป่าโอเคจบครึ่งแรกไป3-0แล้วหรอคุณผู้ชมประทัดเป้ยิงสองแล้วนะฮะต้องมารอลุ้นดูข้างหลังว่าเขาจะกดแฮตติกให้เราเห็นรือเปล่าในเกมนี้อ่ะ แล้วเรามาต่อกในเกมที่สองค่ะอ๋อไม่ใช่เกม2ดิครึ่ง2เกมที่2อะไรฝ่ายตรงข้ามไม่ได้ออกเกมเพราะฉะนั้นเราจะไม่แถมแน่แต่เรามาลอลุนดีกว่าคุณผู้ชมเขาจะกดแฮชทิคได้หรือเปล่านะวิสปินสปินดีครับเนมากระชากไปครับผมจังหวะนี้ซีดานเทินหนึ่งสเต็ปแต่หลอกไม่ได้เฉยอ้าวจะโดนแม็กอัพแล้วช็อตนี้ประธานเป้เฟกช็อตอึ๊บอ้าวหลอดม่วงหลอดม่วงโอ้ ยิงสามครั้งปะยิงสามครั้ง <c oughs> เข้าสามครั้งเลยนะครับเนี่ยโอ้โหคมเกินหลอดม่วงหายเลยอ่ะคุณผู้ชมไม่ต้องกดสกิลอะไรคือหลอดม่วงอย่างเดียวเพียวๆประเด็นคือหายเลยคมมากไม่คมเกินทิ่เนี้ยเล่นตัวไหนก็โหดว่ะโอ้โหมันอยู่ที่สุดสไตล์การอัพหรือเปล่าหรือว่ามันอยู่ที่คนเล่นฮะแล้ววนก่อนครับผมแบ็กเติมโอ้ย ยกหลอกหนึ่งสเต็ปตบให้กุลิดกุลิดต,ตบไปประธานเป้โอ้โหไม่ถึง,งกำลังจะดับแล้วไม่ได้สวนไม่ได้สวนตบห้ประธานเป้ทีประธานเป้พิกดับบอลโอ้สี่นับสี่เกินยิงสี่ครั้งแล้วเข้าทั้งหมดทั้งสี่ครั้งเลยเฮ้ยคมกันไปหรือเปล่าวะกูยังตกใจเลยชอนน็อตนีโอ้อ ออกหนีเลยอะครับคุณผู้ชมดูดิโอ้โหต้องแถมป่ะแบบนี้ต้องแถมป่ะเข้มมันจะสั้นกันไปบอกว่าคนดูน่จะไม่มีความสุขชัวเพราะฉะนั้นจีเนียจะแถมให้อีกหนึ่งเกมอย่างแน่นอนค่ะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคุณผู้ชมมาครับผมเรามาต่อกันในเกมที่2อันนี้กว่าคุณผู้ชมเกมแรกแม่งเจอไม่ตึงเลยว่ะแล้วก็ใจกระจอกจัดออกเกมเฉยอะประธานเป้ยสันับสี่อะ แต่เกมนี้แม่งเกมลุกเปิดไม่ได้ว่ะหุ้ยวิ้งโอ้โหทุกผู้ชมเกมนี้น่าจะเจอตึงนะครับเนี่ยก็มาดิครับอยากเจออยู่พอดีเลยคนตึงๆอ่ะนี่แหละอยากเจอแบบนี้แหละมันจะได้แบบคุ้มคนดูนะฮะทั้งเกมมันเกมตึงนะคุณผู้ชมก็รอดูนะว่าประธานเป้เราเนี่ยจะแบกแรงในเกมอ้าวหยุดวะขอปั่นนะน่แหละมันไต่แรงนะครับซึ่งเกมนี้เจอตึงอ่ะ ก็ขอนับสหนึ่งก่อนแล้วกันเรามีโอกาสนะคุณผู้ชมโอหถ้ารอให้แต่ประธานเป้ยิงคงไม่ชนะฝ่ายตรงข้ามหรอกเราเอาวินไว้ก่อนนะครับไต่แรงเวลาลดทีก็ลดเยอะนะครับเสมอก็ลดนะฮะเหน้ฮะฮะตานี่ไงเอาแล้วไงตดยังไม่ทันหายเหม็นนะคุณผู้ชมดูดิมันตีเสมอมาแล้วโอ้โห รอดูนะครว่าใครจะเป็นพระเอกขี่ม้าขาวมาช่วยในเกมนี้นะฮะกลโนเปิดเถอะกูอยากเห็นประธานเป้กิกลโนเปิดยังแทงไม่หลุดว่ะเสร็จแล้วข้างไปแล้บอยากลองปาดอยากลองปาดแบบนี้โอ้โหที่ปาดแบบมั่วๆเฟกช็อตดับฟันโอ้ คุยประตูบินปัดได้โอ้โหเฟคชัดจนแบบว่าฝานเราข้ามหลงแล้วหนึ่งสเต็ปนะคร,รแล้วดับหลอกอีกหนึ่งคนแล้วปั่นนะเสียดายไม่เข้าถ้าเข้าเนี่ยจะเพอร์เฟกต์มากๆนะดอกนี้โอ้โเห็นไหมคุณผู้ชมประธานเป้มันมีความไวไงเบคแฮมได้บอลแม่งปาดให้ประธานเป้หลุดเลยนะครับเนี่ยโอแต่ดอกนี้แม่งโขกสู้โขกเบาเกินโขกสู้นะพวกสวยเขาเล่นครับผมเราไม่รีบนะฮะ ปาดปาดขอลองลูกหัวประธานเป้อีกทีดิขออีกทีนะประธานเป้ขอลองลูกหัวหน่อยโขงไปไหนอย่าเปิดโมงนะคะอย่าเปิดโมงให้ประธานเป้นะคุณผู้ชมประธานเป้เติมประธานเป้เติมดับลองหนึ่งแล้วดับอีกทีสัตว์มาดิครับผมเอาจนได้คุณผู้ชม เราพยายามมามากแล้วนะครับผมแต่สุดท้ายเนี่ยเราก็ทําสําเร็จว่ะามาธาเป้ยิงออกห่างไปสองประตูต่อหนึ่งค่ะโ,โหกระชากลรกเลยแต่ขึ้นสนามมาคนเดียวด้วยนะครับเนี่อ,อาว่ะสุดเกินอีกทีที่มาธาเป้วิ่งอีกแล้วโอ้ยเรารีบแทงไปนิดเดียวถ้าลอยอีกสักวินหนึ่งอ่ะแล้วค่อยแทงเนี่ยเพราะว่าหลุดน,นะฮะเพราะว่ามันรอวิ่งอยู่แล้วไงนี่ไงนี่ไง,ไงปาดไปเออหุย อา้าวปาดอีกทอีกทีดับอีกทีดับโอไม่ได้สัตโอ้ันเข้าสองนะ่ะตะกี้หลบผ่านไปแล้วหนึ่งตัวแต่เจอซ้อนอนะ่ะแล้วโรนยังไม่เป่าปะทเทูยเรปา้โหยป่าอดตรงนี้ไม่ค่อยเท่าไหววาร,รเเไไหห่เรแวรยม่เปาปทเนย์ยมแล้วโรนมเป่ัูนย์ศูนย์มล้โหเป่ัเย์ศยมตรงนั้นเป็นเมสซี่ป่ะ โอ้โหเมสซี่ยิงหนึ่งประานเฟยยิงหนึ่งเนมายยิงหนึ่งสุดเกินโอ้โหนี่มันสามประสานเปเอเชย,ยุคเก่าเดี๋ยวกูไปชมมันยิงกันคนละลูกนะเมสซี่เนมาประทานเป้อ่ะโอ้โหสามประสานยุคเก่าในเปเอเชว่ะยิงกันคนละเม็ดน้ำต้องรอดูครึ่งสองนะว่าใครจะยิงเยอะที่สุดในเกมนี้นะมาครับผมมาต่อในครึ่งที่สองนะฮะฝ่ายตรงข้าม นายจะคัมแบ็กเราได้หรือเปล่าอันนี้เรานำแล้ว่็เล่นจริงๆรเล่นชิีวๆก็ได้นะไม่ต้องรีบไม่ต้องตามเกมฝ่ายตรงข้ามฮะนี่นะเป็นเกมของเราอ่ะพยายามวางแผนเข้าไว้นะฮะตอันนี้เรานำแล้วก็ไม่ต้องรีบปาดไปอุยดอกนี้ดอกนี้ปาดปาดให้แบ็กแล้วขอปาดบอลโอ้โหไม่ได้เฮ้ยอย่าพึ่งกระตุกขอวลาขอสสยไอซซัดตูอ้ยประตูยังผัดได้นะฮะ เวลาบอกขอเชิญขอส่องไกลหน่อยขอมีซีนหน่อยได้ไหมใเกมนี้อ่ะประธานเป๊ะมันเชิดเยอะละเราไปดูนิวนิวทองดีกว่าคุณผู้ชมดูไว้นะสูตรการเปิดมุมเนอหนึ่งดูไวอุ้ยโอ้ยซไดายประธานเป๊มันไม่หม่งหรอวะมันตัวเล็กเกินไปนะฮะเมืกี้ซีดายมันไม่กระโดดหม่งไม่ได้ประธานเปตะกี้มันตัวแบบตัวเตี้ยเกินอ่ะจุดอ่อนก็คือลูกหัวนั่นเองนะคุณผู้ชมสำหรับประธานเป๊ฮะ ปัดจุดเด่นก็คือความไวไงกับการจบสกอร์คมเพราะฉะนั้นเล่นนักเตะให้ฉลาดนะครับผมอย่าเปิดให้มันบ่อยจนเกินไปอ่ะแต่ถ้ามีโอกาสเปิดแล้วก็ต้องเปิดนะครับตามเกมแล้วลูกนี้แหละหลุดไม่มีใครตามทันชัวร์ร้อปร์เซ็นต์แล้วสัตว์อาเฮ้ย,ย,ยไม่เข้าได้ไงวะเมสซี่เองเมสซี่เองตูไวโอระตูปัดเฮ้ยมึงไม่ได้อาบน้ำมาก,กี่ปีวะ โอ้ปัดจอจอของเมซี่ไม่พอยังปัดของประธานเป้งเกินไปดอกนี้ไม่ต้องเข้าแล้วปะ่ะโอ้ประตูแม่งโอ้โหปัดอีกแล้วสุดเกิน LVP เดี๋ยวคอยดูท้ายเกมนะคุูเชมว่าใครจะเป็น LVP ของฝ่ายต้องรงข้ามนะผมเดาว่าเป็นประตูชัวร์ร้อยเซ็แม่งโคตรจะปัดถ้าไม่ปัดกินโดนถล่มไปลาซหนึ่งแน่ แร้วตอนนี้เบแคแฮมเบแคแฮมยอดทอกโอ้โหเอาจนได้น้าสองลุ้นแฮตติกแล้วครับสำหรับประธานเป้นี่ไงนี่ไงตอนนี้ประธานเป้ย,ยิงสองแล้วนะเป็นดาวซันบัวในเกมนี้อยู่นะฮะอย่าให้เฉิดเกินหน้าเกินตาประธานเป้ได้ปะคลิปนี้มีคลิปของรีวิวประธานเป้พวกเมสซี่เนีย่ยมาอย่างเสนอหน้าเฉิดในเกมนี้เข้าใจปะ โอ้โหถล่มเลยวะเล่นประธานเป๊ะกี่เกมก็ถล่มทุกเกมปาดโอ้โหใครจะตามทันกูขอถามหน่อยตรงนี้ผมว่าไม่พลาดเอียงนิดหนึ่งปั่นไม่พลาดครับผมแฮตติกสามเมตรคุณผู้ชมเรียบร้อยโอ้โหถ้าหลุดแล้วคือหลุดนะครับย้ำว่าหลุดแล้วก็คือหลุดจรวดทางเรียบจัดอ่ะเล่นง่ายมากๆครับเวลาผมเล่นประธานเป้ะทีไรเนี่ยแม่งใส่เราข้ามจะโดนถล่มอยู่ตลอดเลยวะโโอ้ห มันโกงนะคุณผู้ชมมันเกียนแล้วก็โกงด้วยนะครับบวกกับสูสสไตล์การเอาของจีเนี่ยไหนยิ่งโกงกันไปใหญ่แล้วปัดเลยอันนี้ผมลองวัดปัดดูนะลองดูปฏิกิริยาของปะทาเป้ครับเกิน5-1แล้ววะบีกวะคุณผู้ชมกดแฮตติดเกมแรกแล้วก็เกมที่สองอีก ใครจะสู้วะแบบนี้กูขอถามนี่ลุงๆกูคงไม่ใช่เป็นกองแนนอนหนึหน่งแล้วอะกูดูโซ <c oughs> โอ้โหสุดเกินแต่ยังมีเวลาว่ะอาจจะยิงได้อีกก็ได้นะครับเนี่ยคุณผู้ชมปาต่อมีแรงเฟกช็อตโอ้ยหลงหลงอุ้ยโดนเข้าสองตัวเฉยๆเมื่อกี้เฟกช็อตเมื่อกี้ฝ่ายเราข้ามหนึ่งกบหลงเลยนะครับเนี่ยฮะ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  ยากไอ้อน้องนายไม่ได้ใช้ประธานเต้ไม่หลุดหรอกถ้านน้กิฟต์ว่าเราข้ามมันใช้ประธานเต้เหลุดร้อยนะคุณผู้ชมบอกตรงรแต่ฝรเราข้ามมันดีนะครับมันไม่ยอมแพ้ว,วะ่ะไม่ออกหนีด้วยนะ<า>นนะแบบนี้แหละชอบคนแบบนี้แหละจะพัฒนาในอนาคตนะ,ะนคุณผู้ชมย,ยอนนี้กับคนที่เล่นเก่งกว่านะครับให้ให้เขาเป็นครูเข้าไว้นี่แหละนี่แหละประธานเต้ประธานเต้ประธานเต้ขอบ โอ้ยเจ้าเสาโอ้ยยังนับสี่ไม่ได้ค่ะตบให้รประธาเนเต้อีกทีตบให้ประธานเต้โอ้ไม่ถึงจะตบให้เน,นมาทำไมวะมประธานเต้เราก็ยังกระหายประตูอยู่แบบที่สียดายตม่งชนเสาข่อยเมตรได้ปะดับสัตว์เฉียวเสาไม่ได้เดียวคือมันงา้างทีไรเนี่ยมันหวาดเสียวตลอดอ่ะสุดเกิน หนึ่งว่ะคุณผู้ชมเกินไปโคตรโหดโคตรโกงใครสุดได้ผมดีใจด้วยจริงๆนะดูดิหยิบบอลออกมาเมสซี่เนี่ยมาพวกไหนไม่ต้องเฉิดเกมนี้มันเป็นซิงของประธานเป้เข,ข้าใจป่ะโอ้โหกดแฮตติกครับผมทั้งเกมแรกและเกมที่2นะเล่นเขาทีไรแม่งถล่มไฟเราข้ามตลอดเลยว่ะ8.5ฮะ MV p ว่ะสุอดมาข้ามมันเป็นจูดว่ะ ไม่ใช่ประตูอ่ะคุณผู้ชมโอ้โหแต่ประตูฝ่งตรงข้ามเนี่ยปัดหลายดอกมากนะถ้าไม่ปัดเนี่ยโดนถล่มในเกมนี้แน่แต่แค่นี้ก็น่าจะถล่มแล้วล่ะห1า <c oughs> หนึอ่ะคุณผู้ชม,ชมแล้วก็ฝากแนวทางการอาัพสกับที่บูธของประธานเป้ของจีเนียสด้วยนะครับผม คิดมาอย่างดีแล้วนะครับทั้งเกมแรกเกม2ประธานเป้ก็กดแฮทถิกให้คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ตลอดอ่ะเล่นเขานะกับฝ่ายตรงข้ามโดนทนล่มมาแค่นั้นแหละก็้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ซับสไคร์กดแชร์นะฮะและอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะแล้วเจอกันคลิปหน้า